สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจารุวรรณทองโต เลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรินทิพย์ ทองสังข์ เลขที่ 16 ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอเกี่ยวกับคำไวยพจน์ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน และตรงกันหรือคล้ายกันมาก แต่เขียนและออกเสียงต่างกัน เรียกอีกอย่างว่าคำพ้อง เช่น รอ และคอย คนและมนุษย์ บ้านและเรือน เป็นต้นค่ะ
ประเภทของคำไวยพจน์นะคะ สามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภท โดยต้องสังเกตบริบทการใช้คำนั้นๆ ควบคู่ไปด้วยค่ะ
1. คำพ้องรูป หมายถึงคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อาจจะออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน ตัวอย่างเช่น คำว่า เพลา สามารถอ่านได้สองแบบคือ 1. เพลา หมายถึงแกนสำหรับสอดดุมเกวียน และ 2. เพลา หมายถึง กาล เวลาค่ะ
2. คำพ้องเสียง หมายถึงคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกัน ความหมายต่างกัน ตัวอย่างเช่นคำว่าอิฐ อ่านว่าอิด หมายถึงดินเผาสำหรับก่อสร้าง คำว่าอิด อ่านว่าอิด หมายถึงเหนื่อยใจ อ่อนใจค่ะ
3. คำพ้องความ หมายถึง คำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกัน เช่นตัวอย่างคำว่า พระอาทิตย์ มีหลายคำที่มีความหมายถึงพระอาทิตย์ เช่น ตะวัน และสุริยาค่ะ
หมวดหมู่คำไวยพจน์พร้อมความหมายที่น่ารู้
ตัวอย่างคำไวยพจน์ของน้ำ เช่น คงคา ชลธาร ชลธี ชลาลัย ชลาศัย ชโลธร ธาราค่ะ
คำไวยพจน์ดอกไม้ได้แก่ บุปผชาติ บุปผา ผกามาศ มาลี โกสุม บุหงัน สุคันธชาติค่ะ
ตัวอย่างคำไวยพจน์ผู้หญิง กัลยา กัญญา กานดา จอมขวัญ ดรุณี ดวงสมร นงลักษณ์
คำไวยพจน์ป่าได้แก่ ดง พง พงพนา พงไพร พนัส พนา และก็ชัดค่ะ